อันนี้พันผูคดีทีมข้างดังนกขาวทีมเงาคือเวนอยู่
มันก็ดีห้านั้น
เออคดีซ้ำนี้แล้วอ๋อ พันผูเยอะว่าหลายกระอุดเอาอุดเอา เป็นอะไรครับผู มาผู้หาเงินนะค่ำเดี๋ยวเป็นเม่นะพังเอาก็จะให้ก็ไปให้อยู่ห้องน้ำ อันนี้งามอยู่ ธรรมดาได้หาเงินเก่งก็คือเอาเก่งนี่เนาะ
แล้ว
บ่ได้มานอนนำได้ว่าเก่งบ่เก่งกับบ่จัก พี่ไว้
ครับผม
อันนี้ใครผู้ใด
เกสรราชแล้วผู้สาวยังมากเลย
ให้ลูกชายโก
เกสรราชแล้วผู้สาวยังมาก
เออ
มันเรียกประโยชน์เกสรราช
มากมากดอมันอันนี้อยู่แล้ว อันนี้ใครเพิ่น
ลูกชาย
เอออันนี้ลูกชายคำคักเด้อ อืม ลูกกุ๊กแทนนาลูกลาแทนหูกนั่น อันนี้ อาถือไว้บลา นี่ใครผู้ใด ใครลูกไซลาบอก
ลูกชายลา
มีลูกชายสองคนบ่เดี๋ยวนี้
เออ
โคตรเนาะ
เออ
มีแต่มียิง
ผักเด้อ
ข้างนอกเกณฑ์ซอย
ตัวเงินตัวเรนี่อายุกี่ปีคะ
สามสิบ
อุ้ย อันน่ะเด้อระวังเด้ออันน่ะเด้อ
โอ้มีเราเนาะเขาสองเกินสามสิบ
เงินรุดเงินเลิกไปหันมานี้เดี๋ยวนี้สามสิบอยากแนะนำว่าอันน่ะ อันน่ะ
ยืดลงมา
นี่นี่เป็นหนทางเป็นหนทางเพื่อเพื่อเธอไปสู่รุ่นน้ำในวันเกิดในพระธาตุประจำวันเกิดเธอเสด้อสู่ลงท้ายสามสิบลิฟต์เขางู เอาประจำบ่ได้เอาประจำเคาะเผือ เคาะลงไงผายืนนะคะอันน่ะ นี่ เธอเกิดวัน
วันศุกร์
เออวันศุกร์ หนึ่ง อสูรสี่ของฮักของแพงสิ่งเงินสี่คำเสียชีวิตทำมันหนักนะคะ อันน่ะเห็นบอก
แต่กระทำจาก
เออ
ไม่ได้บอกเนี่ยเอ้ย
ฮะ เออแนะนำว่า อยู่แนะนำว่า ขั้นนั้นนะกะที่เพิ่งไปหาพระ
ครับ
หาพระธาตุประจำวันเกิดเล่า
ครับ
เออ ขันจะแก้จะพุทธกับมีวากันในรุ่นสร้างกับต้องยึดกระทงดำจ้า เออต้องยึดล่าหู
ขออนุญาตไปหาพระพุทธเนาะประจำวัน
เออไปพระธาตุประจำวันเกิดสิก่อน
ครับ
ถ้าถ้าไปพระธาตุประจำวันเกิดในการดำรงชีวิตเราเนี่ยมันยังมีดีขึ้นเรามีการเจ็บการเป็นเช่นพระภาพมือนั่นคือเรื่อง ที่ก็จะจะลุกมาหาหมอไปว่าพระเพิ่นเอามีได้
ครับ
นะขี่รถขี่เรือระวังระยะเดี๋ยวนี้สามสิบนี่ สามสิบห้าสามสิบเอ็ดเด้อ
ครับ
เท่ากระจำบ่ได้กระจำเห็นบ่นั่นนะมันคือเฮาพลาดทางเฮาพลาดแหละนั่นนะ เออ
ไปว่าว่าฟองลานไป
เสียเงินเสียการเสียของของแห้ง
เมื่อนี้ของน้ำมัน
ไม่เลย
เออนี่นี่นั่น
เออโก้
นี่แดงนี่
ลูกไผ่กกลูกไผ่กก
ไป บ่
ครับ
อัน ความจบอันนี้ก็ดีเด้อ
เออ
ขนาดความจบ เออนักกาวเบากระสู้อยู่คนทะวงนมาทางหูตารางน้ำบาบ้าควายเอ้า
มันยากสู้นี่นะครับ ล้างลูกล้าง
เออบอกใส่หูยังเล่าบอกใส่เต้าวัด
ลา
หาลูกครับ
นาย
เวลา
นั่นเขาไม่ยากกินหรอกแม่น
อันนี้ล่าแล้วนะ
ของยาเนี่ย
เอ้า
เวลานี่
เฮ็ดหม้อบันทึกศิลวังนี่ก็ดี
นะ
เออ
เล็บหมอก็ไปคูดสิละ
เออ นั่นนะ
เป็นได้เลยอีลานี่
ตัวคูดนี่ไม่เอาตัวมันดีนะ
อยู่ทางข้างเด้อ
อืม
อืม
แม่ธรรมดาแล้วอีลาก็มันทุ่มละเฮามา
อืม ถือว่า สมมติ
พระลานน้ำกัน
อืมไทยซิเลอร์อีนางอันนี้ อุ้ย นะ ให้ระวังมันอยู่ทางข้างอย่างนี้นะให้ระวังเถอะหมอทั้งนี้มีบอทั้งนั้นมีบอ หมอจังสิ เออค่ะเอ็ดเจเอ็ดปูดเอาเด้อเอ็ดนาหืนบนอยู่บนเสา เออเอ็ดเอ็ดบนอยู่บน
ฟังไว้มองไป
ให้เฮ็ดหีเพนโล่ง นะหนึ่งคำทำนายว่าจะเสียของรักของแพงคือผู้นี้แหละสิผู้นี้ เออนี่นะมันหามกัน
ไปน้ำกันมาน้ำกันมากัน
อืม ไปทำกันมากัน
ใช่ก็ใช่
ถ้านักคันเพลงเขาก็เอ็ดไปฮันละหรือมีเอ็ดกันแล้วแต่นะคะ เออ
โอ้ยแล้วก็ไอ้จำกระทำตามพ่อหมอเว้าแม่หมอเว้าแล้วเนาะ
ก็เอ็ดหั่นแหล้วแม่หมอเว้าแล้วก็ดีเนาะ
เออ
หนึ่ง
เอ็ดแล้วมันดีเงินก็แล้วจ้ะ
ท่านเราเอาแจ้งหนึ่ง
เว้าเขาแจ้งเฮาขาว
เจ็บเป็นเย็นอุ่นมีอุบัติเหตุที่เกิดการเป็นการตายก็หนึ่งสอง คือมีคนอื่นแย่งเอาของเราไป นะคะ เออพูดเฉยๆได้เนี่ยตั้งใจหักแพงแบ่งปันกับเบิ้งกันเบิ้งจิตเบิ้งใจขนาดนั้นก็คือแก้วก็ท่านหมอทางนั้นมีก็คือเด้อ
ตั้งเกี่ยวแข่งกันเนาะของ
เออเฮ็ดกระทงแนวนี้ทำทำกระทงอย่างนี้แหละ
ครับครับผมครับครับครับผม
เออ ท่านว่าความดีมีอยู่
มันได้บ่
อืม
อืมอ้าวทำไม
เอ็ดแล้วพ่อหมอแม่หมอบอกแล้ว
อยากหักถ้าจบเถอะจบ
ไม่มีพระราช
ครับ
แล้ววันนี้ทิ้งจ้า
คือกันเนาะ
อืม ท่านหมอนั้นนี่มีคือหมอนั้นนี่เป็ดไปคาบไปทอดมันจะเละละคาบไปทอดทอดน้ำตีนน้ำมือนะคาบก็คาบเขียนอ้อ อืม ท่านเธอมีเสียดายเงินกาหมอทั้งนี้ไปก็ได้ เออ
เว้นแต่พี่ก็ได้เนาะ
บ่ได้นะตัวเองแต่หื่นเรา
โอ้ต้องไปทุนบ่
บ่
เฮือนซ่านลาบ้านเพื่อลาน่ะ
ครับบ่
อ้าว
เดี๋ยว
ท่านความดีฮะมีอยู่เขายังอะไรเอ็นนะจ้าจ้า
อันคุณหมอคุณหมอ ขับไปในลายปันเลย
โอ้กันไปกันก็มีได้ว่าเอาได้ เนาะไปหกกรุงเทพไปทุกคนยังมีได้ว่าเอาเนาะ
เออไม่ได้ฮอดกรุงเทพแล้วเนี่ย
แล้วแต่เอาง่ายๆแล้วแต่น้ำใจเขามีน้ำใจเท่าเลยครับพี่น้อง้
โอ ตามน้ำใจเนาะ
หักเรื่องเล่านี่โคตรนึงกับโคตรนี่ต้องว้าวเอากับเงินที่สองบ้านนั่นแน่นอน แต่เรื่องซ่องมีเคยว้าวเอาไปจนฮอดขมิ้นคุณก็มีได้ว้าวฮอดเล่าก็มีได้ว้าว
เออไปสุรินทร์นี่ไม่ไกลหรอกครับ
จ้า
ไม่นอนห้างกันแล้วกันรถมาได้ครับคุณ
แต่ว่าเรื่องพูดเรื่องด่ากันนะว้าวเอา
กินยาก่อน
ครับ
เราอย่านะ
ครับครับ
น้ำหมอกินยาก่อน
จ้า
กินยา
อ้าวความมือมาความมือมาได้อันเบมือมา
เออกินยาก่อนเออ
มาได้แบบนี้ เออแล้วแล้วได้แบบนี้
เออจับใครไว้เด้อ
สิ่งโยกได้
เข้ามาน้องกระจับ
เพิ่นอยู่บ้าน
อันยามาเนี่ยแหละอันนี้
สุรินทร์จะคือบ้านเออ
มันก็คือนี่
บ้านบ้านต้องน้อยบอกเขาอยู่
มันต้องหน่อยค่ะ
เออมันอยู่ต้องน้อย
บ้านสะเกียวพังดีเนาะ บ้านมีแล้วเนาะ
บ้านคุณแพรว่าอะไร
แม่นบอก
มันเรา
บ้านเบือ
บ้านบ้านมีสะเกียวพังดีอยู่บ้าน
โอ้ก็อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อแล้วพี่น้องเราละไม่เราก็ดี
บ้านต้องน้อยแล้วเนาะ บ่
แต่สกุลนะ
อืม
ไปเจอไปหาแต่หมอเป้างูล่ะไม่นั่นไปเฮิรนเพิ่นไม่ได้ไปหา
โอ้กระเฮือนอยู่ซอยข้างๆกันละ
บ่โอ้ยครับนะไปอยู่ช่วยแล้วนั่น
หมออูนั่น
คำอยากไปหาคุณหมอเพื่อกับมาหาผมก็ได้เด้อ
จ้าจ้า
ครับผมครับ
ผมพาไป
คันนี้จะข้างเนาะ
ยืนมากนะแม่จะได้ก็ดี
ไปบ้างที่ซ่อนเลี้ยวซ้ายก็มันเหม็นนะ
ที่เธอหลานลูก
กับยามเฮ็ด
จากลูกสองบ่
กับยามเฮ็ดออกจากหายากเน็ตจักหน่อย
ล้านสอง บางน้ำมายานไผผู้แขน
เพิ่นไปเก็บเฮ็ด
ครับ
อาสาธุสการเดิมบันนี้เด้อย้อมกระแดงแสงกระซิวและได้ผิวกระงามคือไฟไปมากคือเก้าบันนี้แล้วบอยคู่ละสาวเหลืองการกิ่งใบไทยคาบบ่เหลือไทเกอร์บ่จงพอให้เอานี้คนดีเอาลงมามาแล้วก็ดีกวนเฮาดีกวนเฮาขวัญเจ้ามาโฮม มา ก้าวขวัญวันนอนมาสิงในเนื้อมาซื้อในขี้เด้อ
ป้าต่อ
อ้าวขอเสื้อพญาขอข้าพระเจ้าและได้แทนเท้าพื้นมาผู้เจ้าแล้วก็เจ้าอยู่ดีมีแห้งยศในแห้งแสงฮือกาปัญญาฮือกองเฮอมีฤทธิ์คือดังกาลเกตเฮอมีเดชคือดังหนุมานเด้อเฮอมีปฏิภาณดังพระโคตมะเฮอมีวัฒนะคือดังพระมหากระจายมีบริวารห้อมล้อมลายดังนางวิสาขาไปทางใต้ให้ตกน้ำบ่อเกือไปทางเหนือให้ตกน้ำบ่อแก้วไปหัวแล้วให้ตกขุมมันขุมยืนขุมคำเด้อ
เป็นมือเลยวะ
เจ้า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 
อายุลูกให้ได้หอดหอย อายุน้อยให้ได้หลายปีอย่ามาบลา
เจ้าเจ้าเจ้าให้ได้สิคำปากคำโคแม่หมอเด้
คนผู้นี้บ่แม่นแขกทางไกลบ่แม่นไทยทางอื่นละได้บัดนี้แล้วเป็นลูกยิ่งให้เต็มผ้าง่ายเลี้ยงลูกไส้ให้เต็มผ้าขาวได้บัดนี้ได้
อ
เจ้าเจ้า
โพเมมันนับกันคือเก้าอาปะเวาเจ้าแล้วคอยหวานจอยสั่งมังมีโพเมนี้กูมึงบ่ให้เว้าเด้อเจ้าแล้วคอยหวานจอยสั่งลำโลยได้
เจ้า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 
ใส่ลูกเนี่ยเสใส่โพเมเนี่ยหางสร้างให้ลูกผู้ให้ขึ้นคนที่บ่ให้ท้อง
อ่า
โอ้ยนาง
สมพรปาก
งามกว่าเด้อ คนล่องใบข้าวผีปอบเป้าใบข้าวสู่โหงได้เป็นลูกกกเพิ่นบ่รอดตาพาเป็นลูกลาเจ้าอย่ารอดตากุยเด้อพ่อแม่เลี้ยงใหญ่แล้วสูงโซ่ยโลยให้เพลงพอเพลงเม เดินมืดบอยขี่มาซ้ำเดินดำบอยขี่มาพายโซยพ่อง่ายบอยขี่มาเวิร์นกินเงินแลนก็กองขี้ทองแลนมาเฮาในกระเป๋าอย่าได้คาดมือละเจ็ดเป็นร้อยหุ่มเจ้าคู่สุคนเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า สาธุ เจ้าเจ้า
จ้
เงินคำ
เจ้า
า
แก้วไหลมาเอาอัง
มือละหมื่นมือละแสนพุละ
ปากให้หมอครับ เอาจังตีต่ออีก
อ่าอย่าพลาอีก
สร้างและมาอะไรเข้าอยู่บ่ถอยเด้อเอาเพื่อฮักกันปัดแต่งเพื่อเพลงปั่นกันไข่เด้อบัดนี้เด้อในเลิกกะยาเด้อ
เจ้าเจ้า
อ้าวตรงน้ำเมื่อพากันงมตกตุ่มเมื่อพากันขังสวิงข้ามพาก่อนแกล้งขึ้นต้นไม้ดึงถึงแก่ลงได้จิตเดียวบ่ให้เป็นไรไส้ใจเดียวบ่ให้เป็นไรโน้ยเด้อเพื่อฮักเพื่อเพลงฮักเพลงแบ่งปันกันนักเอาเบาสู้ท้อยที
ป้าขาว
เจ้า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 
ท้อยอาศัยเด้อผู้หนึงเป็นน้ำเมื่อผู้หนึงเป็นไฟได้ เอออยู่ดีมีแห้งและคนเฮ็ดบ่อยทองคนล่องบ่อยเข้าผีปอบเป้าบ่อยเข้าสู่ห้องสุขได้เมื่อรุ่นบุญได้เมื่อหน้าราศีพร้อมกันหุง
จ้า
หุงดอกเทิงเฮิงดอกกลางพร้อมกันกว้างคือหน้าของไส้เป็นเคยเพิ่นใสบ้านนี้เป็นไผเพิ่นว่านไหน หุ่นทางหกนำมาเทาหุ่นทางบางนำมาควายทุกนำมามุนนำสนนำมาผ้า ป้าขี้อ้นพันสันซอยกันทางเพิ่นเว้า ตกน้ำบ่เฮ็ดก้นฟู่จงหูบ่ให้แขนสั้นโผมีกันบ่ให้ปล่อยให้ด่าไปดงบ่ให้มาเป่า
จ้า
ไปเล่าบ่ให้มาได้ฮักไม่ตายมาแกงคนขี้มอบ่ให้ไปซื้อๆได้เอออยู่ดีมีแห้งยศแห้งแสนกามันเนื่นมันเนื่นเด้อ
อ่ารู้
อันแม่หมอเอ้ยแม่หมอ
สิเลอหลานนะมา
แม่หมอ
เอ้ย แม่หมอ
ลานจะไปแล้วบ่นอนรับเลย
เอาเออน้องกับอาแบมือไปเฮ้อพ่อเออแม่ผู้เออน้องมาผู้เออพุ่นผู้นี่
แม่หมอแม่หมอ แม่หมอคอแหบแล้วยกแน่
จ้า เออจ้าสิเลอหลานดี
เสียงแหบแล้ว
ลานจะไปเลย
เซอร์เด
เขาย่านป้ายเล็กน้อยนะเขาเลี้ยงดีแล้ว
น้อยคำยาน
เอาเพื่อเลี้ยงหลานนามาเราไปเอาเฮอนี่ ฮะสิเลอแม่มันพอมันอ่ะ
หมอพูดแล้วเขาเปล่า
มารับเอานี้นะเพิ่นแล้วจากนั้นเอาไปยกเอา
อืมรับมารับเอาก็ได้มามามา
เราจะคอยยกเอายกเอา
หมอพูดก่อนดิ
อืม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 
ไป
จ้าการละผู้เจ้าน้ำหลังแบบนี้เอ้ยผู้เจ้าภาพสุขจะเริ่มก่อน นะ
อ้าว
อามาบัดนี้
เอามา
บ่เอาแต่สายแขนเด้อ
อืม พูดแล้วสก้อนจักรยานแล้วท่าแป้งเฮ้อ
นั้นก๊อกละผู้นั้นก๊อกละค่อยน่ะมันผู้เท่านึงแล้ว
เออจังอันนี้เอาไว้นี่แหละยังละซื้อเฮ้ออันนี้นะเอาซื้อซื้อมาแล้วเสีย เอ้า
ชื่อเขามียา
มีจังอันจังย่าง
ครบแล้วล่ะครับ
เอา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 เสก้อนซอยเวนเอาจะใส่ซอยก่อน ถือไว้เด้อเวนกับผู้ละวงเด้อ
อันเงินคำกับแก้วเอาให้ ลุงตาหน้านายไปใช้ก่อนเด้อมันจังเงินมันจังแควน
แมนบอก
ไปเป็น
ไฟ
แม่มาไกล
ตัวนี้นะครับ
อ้าวเอาใส่ซอยใส่คอแม่ไม่รู้ เออ
ยายจะที่พูด
อ้าวรู้ใส่เอาแหวนเซอร์เอาแหวนโสม
นี่มา ตัวน้อยๆนี่
พวงหนึ่งมาว่าไปสูบพรเนี่ยได้ เออเอาเอามาสูบพรนี่มาทางนี้มัน
ฮะ
เอ
มาอยู่มาอยู่น้ำหลังค่อยสิเป็นเทวาเจ้าเป็น
อ สมสม
ส่งมาเลยส่งมาเลยไป
เออกระยาดอกสมพอเป็นพิธี
เอา เอาถือเอาไข่นี่ จะปลูกจะเขาไปปลูกปลูกกันยายก่อน จะจะไปก่อนเด้อจะกลับก่อนเด้อ
เออจ้าจ้าจ้า
อ่าแบมือมา
ได้แก้วมันนี่โสดบ่
มือนี้มือฉันมันดีเนาะ อันดีแม่หมอเอาไปแล้วเอา
เป็นมือมาได้แก้วมีโสด
ครับ
มาไกล
โทษหายบ่มีมาผ่าน
อันเจ็บ
ของเฮา
ม่านหายบ่มีมาเคมาเบด
อันป่วยเธอเดียวเจ้าตั้งแต่นี้ต่อไปทางเด้อ
คนเทศให้คนฮักคนหูเลยวันนี้
เพื่อแบดีแบเศร้าความเจ็บยังไงความใครยังมีก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ
หายก่อนหายก่อน
อ่า
เอาเงินเอาเงิน
หาย
มามา
มาเป็นกองขึ้นเอาทองเอาทองมาเป็นห้าบ
ดีกว่าเฮาดีกว่าเฮาขวัญเจ้ามาบอกเอา
ขึ้นเอาโชคเอาลาภไหลมาที่มาเจ็บยังไงใครมี
เบ้าผู้เห็นเอา อยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์หายสุขหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคคา
เธอมีเป็นมันยืนมันยืนหนาว
เงินไหลนองทองไหลเฮาอยู่เย็นเป็นสุขเด้อล่ะเด้อ
ไก่เฮ้อ จ้า ปาก
เนี่ยเมื่อเราว่ามีท่าทุบแก้วก่อนบอก ฮะ
มันยืนมันยืน
โอ้หูแดงเราอยู่ดีจะมี
รอดที่เป็นเพื่อนนะครับ
จ้าจ้า
ครับ น้อง
อามาอีลาน่ะสิเลย
เราครับ
อันผู้เห็นให้มันมา
ตอนตอนมาไกล
ผมลาทุกคนนะครับครับ
จะเอาอะไรคะ
เดี๋ยว เลย อันนี้สิ
อ้าวหายกว่านี้หายกว่านี้ก็เขียนเรียนป้านพญาพญาว่าดีกว่าเน่ากี่กว่าเน่ากว่าเจ้ามาเด้อ สิ่งลำนาข้าลำโดสึกพญาข้าพเจ้าเทนเท้าให้มาผู้ปืนซ้ายเกินมาผู้ผู้ปากปันเต้าผู้เจ้าแล้วเจ้าอยู่ดีมีแห่งอยู่ด้วยแห่งเสหือกาปัญญาหือกองอยู่นองหูกวางหืออยู่ดีได้เป็นลูกกกบอยรอดตาผ้าเป็นลูกลาบอยรอดตากุยพ่อแม่เลี้ยงแล้ว
มาพี่มาน้ำน้องนี่พี่นี่น้อง
สูงช่วยโลยให้เพลงพอเพลงแม่เดินมืดบอยขี่มาซ้ำเดินดำบอยขี่มาป่ายสูตรก็ง่ายบอยขี่มาเอิญห้องเอิญลำพูนในการเอิญในการบ้านได้ซอยเอิญจอยจอยหูน้อยฝั่งได้ไปนี้ได้
มามาคนเก่งไปไว้ไปไว้
ขออนุญาตเด้อ
เด้น้องจะได้ใกล้นะจ้า
มาทางนี้ลูกมาอย่าร้องเลยลูกไปกินผลไม้เนี่ยมาลูกมา
อ่า
อืม
อ่ะบังลาก็ได้คือกัน
จะเอาอะไรจะเอาอะไร
แล้วหมาอะไรเด้อเพิร์ด
เอาอะไรไหมเอาอะไรไหมต้องการเออให้ยืดแขนมาลูกยืดแขนมาเอาไหม
เอาไข่พร้อมเอาไข่พร้อม นี่แขนมือพร้อม
อ้าวเป็นลูกกกบอยหลอดตาผ้าเป็นลูกลาบอยหลอดตากุยเด้อลูกเด้อพ่อแม่เลี้ยงไงแล้วสูงช่วยโลยให้เพลงพอเพลงแม่คนเฮ็ดบอยทองคนล่องบอยเข้าพี่ป้อเป้าบอยเข้าสู่ห้องตั้งแต่กี้ไปแหกแหกแต่นี้ไปนะ ง่ายมาแล้วภาษาอังกฤษให้ตั้งใจเขียนภาษาเขมรให้ตั้งใจใส่ภาษาไทยให้ตั้งใจอ่านปากจะเป็นเจ้าคำเว้าจะเป็นคุณท่านละเว้าตัวเท้าเท้าเวนามาหาว่าต่อพญาพญาเวนามาใส่ว่าต่อใบไม้กองการใบลุงหายแห่งที่ปีแห่งใหญ่มันยืนมันยืนเป็นเจ้าคนในคนเด้อ
ครับ
จ้าจ้า
บางน้องวัดเบิ้งอยู่บางกองอยู่
ศิลปินนี่ อ้าว อย่าพานี่ได้ลูกไอ้ก้อนพอก้อนแม่ก็ได้
อาปอนพอปอนแม่ไปเลย
จ้าอย่าพาพันนามาพิจารณาคุกก้อน
อันได้แล้วได้ไข่ไปก็เลี้ยงเลยจะได้ไหมของตัวอยู่ใส่
จ้าจ้า ก้อน
ถือไว้ของไปของมันจะได้ไข่นะ
เออ พระผู้คือเท้า เราไหวนะไหวหลังมาพี่ลูก
ยายว้าวเลยกันแล้ว
มาพี่บังนะมาพี่มาพี่
มาพี่ลูก อ้าวเขียนให้
นั่งลงนี่
ตั้งลงตั้งลงเอานี่ใครนี่
นั่งลง เอาเอาไปไว้ใส่
ฮะ เอาอะไรเอาอะไร หยิบเลย
จับเอาจับเอา
อ่ะเขียนก่อน
นั่งลงนั่งลงเอาไปผูกแขน
คนทำจำบอกว่ากันลำโลก
เอาไปไว้ที่เด้อเงินเหรียญ
เอ้ย
คือบ่มีซะ
นี่นะนี่นะนี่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 ไฟแสงมีอยู่นี่ เออ นี่ไฟนี่ไฟนี่เอานี่นี่เอา พ่อหรือพ่อพ่ออันนี้
ก็เอ๊ะเอา
นี่ไฟ
ไปสายไปนี่ไปทางพีไปทางพีมากันลงไปทางพีสุเจ้าน่ะ อย่าขึ้นเทิง ยางออกไปยางออกไป มาเลยของมึงนี่ ไปแล้วเอาเอา เอา ด้ามดีมันบ่ได้บ่ได้พูดเด้อโอ้ยบักกันนะ
ไม่หวังพูดตรงนี้
มันไม่ได้ นะมันได้
เป็นเบามันเลย
เจ้าเลยพูดแขนมันละจับ
ได้
ไก่
แบ่งคืนมาแล้วแบ่ง
ได้อยู่
เป็นเป็นใครเป็นทำไมมันต้องกับแบ่ง
แดง
เออจ้า
อ้าวคนหันคนขึ้นค่ะชอบเลยมาลายจังได้อีกบ่มา เอาบ่ มาลาละเอาบ่
อืม
เอาเบอเอาเบออีก เอาเบออีกไว้
คันว่าพื้นมาถ้าทำพิธีทางโน้นน่ะเด้อ คันว่าพูดปิดไปได้น่ะ คันว่าเมื่อเอ็ดอยู่พุ่นน่ะ ฟังละเมา
มาฟังคนมองเจ้าได้ฟัง
สองคนนั้นถ้าไปทำอยู่ทางโน้นน่ะ ให้ผูกดวงใส่กันด้วยเด้อ คนอืม
อันบ้าเสื้อลายรูปหล่อ
เป็นกระทงแล้วก็
ถูกให้
ไม่ซ้อไม่ทุ่งนะเจ้ามีอายุเกิ้งกันพอ อายุเท่ากันเลยเออ มันมีได้ได้มันต้องอยู่บนเพื่อนนางอันนี้มันจะปิด บนกับเกิด ไม่ซ้อไม่ทุ่งคือสามสิบสอง นะ ผู้โดนเชื่อกัน เออเอาห้ามกับแม่กับผู้ที่ผู้ใจเชื่อกัน ได้ผู้หมอคนนี้ เอ็ดเป็นเอ็ดเป็นเอ็ด
รถเลอได้ซื้อเราเรา เฮาคุณมันมีทำผู้สยามไว้โน่นนี่นะมันว่า ยาวเป็นคืนโอ้โหความรู้ต่อยาวเป็นโน่น เอาอันนี้ไปยาวโอ้โหความ
เอาอยู่ที่เรา
เราอยู่สุรินทร์ ตัวนั้นอยู่สังขะ
คุยไปยาว
ฮะ
คุยไปยาว
เอากระปุ้นมายาวอยู่เดินกระปุ้นมันยาวอยู่เดินก็ได้
เพิ่นเด้ออยู่กินเพิ่นได้มาเด้อเด้อ
ราคา
อย่ามาเด้อ เอาอย่ามาแล้วแล้วกับผมเองอย่ามาพี่เด้อลูกเตา
แล้วแล้วยับไปเด้อบัดนี้เขาหมอเพิ่นสิ
โอ้ แต่คือพูดอยู่แบบนี้เจ๊
ยายเราความเอาเรา
บัดนี้นะมีแต่มีแต่ส้มกระไส้นะ มันยังจะซื้อสิบสองล้านเรื่องต่างๆอยู่หรอก
สองล้านกับปัดนี่ดู
โยม
จักล้านหรือ หลายเนาะ
อันยามา ยามา
มาแล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้ว.